ครับ สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะฮะ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งที่ผมมองว่าการหมุนกลุ่มเล่นนะครับ หรือที่เรียกว่า sector rotation เนี่ย จะเป็นตัวที่ช่วยประคับประคองดัชนีเอาไว้นะครับไม่ให้มันลงมาต่ำกว่าตรงบริเวณของตัว 1,555 จุดและส่วนด้านบนก็จะอยู่ที่ 1,580 จุดนะครับ แล้วก็มองในเรื่องของตัวปัจจัยในมหภาคนะดูแล้วเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในแง่ของตัวปัจจัยบวกที่มาจากในประเทศที่มีเรื่องของตัวนโยบายและก็มาตรการนะที่จะมีออกมาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เยียวยาเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่นการพักหนี้นะในรูปแบบต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการลดค่าไฟนะฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศเราผมคิดว่าน่าจะดูแล้วไม่ได้มีประเด็นที่เป็นด้านลบนะครับส่วนในต่างประเทศก็ดูแล้วจะมีสถานการณ์เนี่ยมันดูคลี่คลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างตัวของจีนเองอย่างเศรษฐกิจเขาที่หลายคนกังวลกันว่าภาคอสังหาเนี่ยมันจะมีประเด็นมีปัญหาไหมก็คิดว่าอย่างในเคสของตัวไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์แกรนด์นะครับหรือว่าจะเป็นในกรณีของอสังหารายอื่นนะครับผมว่ามันมีประเด็นเขาเรียกมีทางลงนะสำหรับประเด็นพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วผลกระทบมันก็ไม่น่าจะออกมาเป็นลักษณะที่เป็นไฟลามทุ่งนะกระทบไปยัง sector ต่างๆนะครับในตัวของอุตสาหกรรมอย่างของจีนเองเพราะฉะนั้นประเด็นในมหภาคในต่างประเทศเนี่ยนะครับ คิดว่าช่วงนี้สัปดาห์นี้ยังไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่เป็นด้านลบใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าดูจากในประเทศถ้ามันเป็นบวกแบบนี้แล้วการเกิด sector rotation ยังทำได้อยู่นะผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะขึ้นได้ต่อนะครับก็เลยมองกรอบเอาไว้เบื้องต้นแบบนี้ก่อนแล้วก็แนะนำสำหรับในเรื่องของการ buy on dip นะครับหรือว่าดูจังหวะในการเลือกซื้อหุ้นโดยเฉพาะกลยุทธ์หลักที่เราเน้นย้ำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหุ้นที่เราดู earning momentum นะครับในไตรมาสที่ 3 เป็นหลักแล้วก็หุ้นตัวยิงแถว 2 ที่คิดว่าราคาเนี่ยยังอยู่ข้างล่างนะครับแล้วยังขึ้นได้ไม่เยอะในช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นตัวที่เล่นขึ้นตามไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการสรุปภาพรวมตลาดแล้วก็กลยุทธ์สำหรับในเรื่องของการเลือกหุ้นในรอบนี้นะครับส่วนหุ้นแนะนำประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ที่ทางทีมวิจัยเลือกขึ้นมาก็จะมีตัว AH นะครับหรือว่า Pico High Tech นะมีตัว SCGP นะครับแล้วก็มี OSP นะฮะก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ